รู้ว่ากินตอนนึกตลอดเดี๋ยวนี้น่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะวันนี้มาใน มาดไอ้หนุ่มเสื้อลาย นะครับ ทุกท่านเนาะนู่น เสื้อลายนะครับ
ไม่ได้เหลือกินอะไรตลาดอะได้เมื่อ
วันนี้พวกเรานะครับเอฟซีเนาะ
คนไก่นะ
ก็จะออกไปประพาสป่า
มาแตง
นะฮะทุกท่านเนาะหาอยู่หากิน นะฮะเพราะว่าพวกเรานะฮะไม่ได้ไปหาอยู่หากินนานแล้ว
มาดูเขากินไข่ลูกเดี๋ยวนี้
นะ มีแต่ดูครับพี่น้องอาหารตลาดนะครับ เอฟ ซีทุกท่านเนาะ
ไข่ลูกก็เหอะว่าเขากินคือ
มัน มันไม่อร่อยนะครับพี่น้องเนาะ
คนแมงดา
วันนี้ก็คลิปของผมเนาะอาจจะน้อยๆนะ เอฟ ซี นะ ก็จะไป ประพาสป่านะครับผจญภัยนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะหาอยู่หากิน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเยอะนะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยว มันมันจะหมดก่อนนะครับพี่น้อง มาครับทุกท่านเนาะ มากินข้าวด้วยกันนะครับนะนี่ครับพี่น้อง อ่า ตำแตงนะครับ
มาแล้วนะ ขอบคุณจะไม่กินจะเคยสบู่ได้หอดทันทีค่ะ
มา ก็
มาไหม
ครอบครัวใหญ่ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเอ๋ยนะ
ซื้อมาคุณรูปเลย
เออรับพิษ ไปไม่ได้เห็นฮอดเขาเหลือ เห็นไก่เหี่ยวตัวนึง อันปิ้งปิ้งเปิ้งเปิ้งอันอยู่เล็กปิ้งกันเด้เขาจองก็ล่ะ ไม่ได้กินแล้วเขาจองมา
มาเลยเอามา
กินเฮาแล้วนะ กันเถอะเจ้า คือเขาเลยไม่ได้ว่าคือแล้ว
เลี้ยงกันใส่ดูดแม่ไปก็ลุกมาเลย ฮะ
งามเลยเนาะ
โอ้ยเอามาจีบเป็นคือเก่าเนี่ย
<laughs>
มีมันมีสายแดงเลยเนาะ
ยามันเหมยเนาะ
มันเหมยเบลือ
ลุ้นแน่นอนนะ
อืมเนาะ
นี่นี่จ้ะ มึงอ่ะ
มันมันมีคือหนังตามันมีเบื้องมือมันมี จับกูไหมนี่
มันมีได้เยอะอันเอสผือได้สินี่
อืม
นะวันนี้ก็
ขาข้อคนนี้
พร้อมหน้าพร้อมตานะขาดลุงขาดลุงเตือยนะ เอฟ ซี นะ วันนี้ก็พี่ชายนะแม่มาต่อยนะคนโตนะคือลุงวิทย์นะครับ
โอ้จนแสบคอเบิด
วันนี้ก็ ลุงนี้นะครับพี่น้อง คนที่สองนะส่วนคนที่สามก็ลุงเตือยนะฮะอยู่ที่ อยู่ในบ้านนะครับพี่น้องนะแล้วก็คนคนที่สี่แม่มาต่อยนะฮะ คนที่ห้าบ่าวปุ้ยนะครับพี่น้อง
โอเค
นะคนที่หกก็ผมนะ เอฟ ซี นะ
เอาขวดมันได้มาไอ้เมื่อวาน
อ้าวเป็นลูลาบ่ บอก
รักยังรู้กูหรอมา
เออ
ว่านั่นนี่ ตัว
มันเป็นลูกล้านลูกกก
อืมเป็นลูลาบ่ ขึ้นมีดันบ่ย เลยพ่อฉันจะมาเกิดเป็นเขาเนาะ
อ๋อแม่อื่นพออื่นเขาเกิดมาเขาตายไปโบเว อยู่ลงกลุ่มหลายสุดดิ
แล้วเจอน้ำคนเลยเราคุย
หยัง
มาเบิร์นตลอดเลยเนาะเราเนาะ
ได้เก้าคนละมา
มาคุยเลยเหรอ
อืม
แปดมีดเก้ามีดคนละมา น้ำผู้หลวงเถอะขึ้นไปเบิ้ลเถอะ ก็จีอ้ออยู่ไหน
ก็ไปเฮ็ดน่ะ
ละเอียดเลยมันมันออกเถอะ ให้คักแล้วเนาะที่สองพักหนึ่งเนาะ
บางมันออกมือเบิ้ลแน่นอน
กันนั่งเยอะชวนนั่นกีดของลุงกี้ไว้ในเลยอะ กีดหนึ่งพักสองมันมีออก <laughs> กันขาน แถวกันมีออกมีออกกันละ
ยึดยึดไปหนึ่งสองพักหนึ่ง
สองห้องนี้ก่อน
สูบน้ำจื้อ
ว่าในบ้านนี้อยู่
นี่จุ๊บนะ เนื้อเอาป่าพร้อม
ระวังน้ำมันดำลอยเนี่ย
โตขึ้นไปถึงอ่ะ มันไหลลงมา
เอาไปเครื่องชุดเนาะมันไหล ลงมา
มัน เปลี่ยนทิศทางคือกะย้ายจังน้อย ย้ายป่า
มองมัน พ่วนแต่แห้งอะเอ็ดกายมาเลย มันมันไหลลงสระคือเก่า
เราอยู่ไทยได้อยู่กับมันจี้มันมา
อืม เอาทำพีเสียก่อนนะ
โอ้ยไม่กีดแห้งปานนั้นเสียมขยันเจาะพอประดามพอดีมันก็ไปน้ำ
มันยามมันไม่ได้ให้มันไหล มันดินแห้งป่านนี้มันซึมลงไป
ยังคิดว่ามันมีไหลนะเขาจูบเธอเออ
เมื่อเราแบบ ไหลลงก็ไม่แห้งดอกมันก็
มันไม่คือน้ำฝนเด้อ
โอ้ยน้ำฝนก็ลงมึงดูบังตรงแหงนั้นนะตอม
อืมมายางกองอยู่จะพี่
มันลุยมันได้นาย
ไม้กันฮักไว้อันเอาไว้ปะก้อนยางนะไปเบิด
แม่นอยู่ดอกน้ำเฮาสูบวัด
มันละโค้ยซึมไปไหน
อืมมีหอยชุ่มมันมีคือน้ำฝนอยู่ว่ามันไหลไปเลยมองแห้งก็แห้ง คอยทั้งเรือเลยไปทั้งนั้น มันจูบเบื้องแล้ว <laughs> มัดมือหยายทอหนึ่ง <laughs> ย่องมือตูนห้วยละระดะ
จ้ามันไปโจรหัวตอนเลิศเนี่ย
อืม
เอาระบบเจียวบองกันเอามาปักไว้เพื่อนอันนี้
อย่างนี้
โอ้สูมัน น้ำตัวอย่างก็ดินเวียงเนี่ย สู้กันเรา
มันเป็นย้ายท้อรู้พูดบอก
อืม
<laughs> นอนแล้ว หนาวหนาวเหรอเมื่อคืนเนี่ย คืนก่อนน้ำหอน
หน้าผมบาเป็นหอน
อืม เดี๋ยวเอ็กซีนล้อป่านนี้พวก
มือตีนร้อยกับนอนกาย เจ้าเมื่อว่าพระเจ้าหนาวเจ้าจนว่า โอ้กันเรา นี่นี่แหละนี่ป่ายว่ะ
อ่ะโอเคครับพี่น้องนะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
การที่